สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับมาเบิ่งแม่แยกลูกเด้อสิบเจ็ดห้าร้อย งัวเป็นตาเลี้ยงครับตัวนี้ครับสูงร้อยสามสิบห้า เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับเป็นลูกเพศผู้แยกขายไปแล้วครับ นมสีเต่านมกำลังยุบเข้าทีครับอีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ เพราะว่าฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับตัวนี้ครับเล็บงามครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ หูดีอยู่ครับเขาแต่งให้อย่างดีครับบ่มีเขาเด้อพี่น้องนี่ บ่มีเขา นี่ เนี่ยคันคันฉีดยาให้เป็นแนวนี้ครับคันบ่าวตึ๋งฉีดยาให้นี่ <laughs> มันสิย้านบ่าวตึ๋งครับงัว <laughs> อยากให้พี่น้องไปฉีดเอง นี่คันบ่าวตึ๋งเป็นคนฉีดยามันเป็นแนวนี้ ย้านแต่เฮาฉีดยา นี่แต่ว่างัวหูดีอยู่ครับ บ่ดื้อบ่ซนเด้อบ่ดื้อบ่ซนเอออยู่ในซองหั่นละ บ่ดื้อบ่ซนเหมาะสำหรับเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ งัวงามอยู่ครับ สีเหลืองเข้มเด้อบ่แม่นสีแดงเข้มครับสีเหลืองเข้มครับ ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเท่านั้นครับแม่แยกลูกครับอีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ งัวบ่ดื้อบ่ซนครับตัวนี้ครับกระบาลงามงามครับ กระบาลงาม เล็บงามนมสีเต้า เหมาะสำหรับเฮ็ดแม่บอกครับเพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียวได้คุณพ่อคุณแม่ครับ หูแท้แน่นอนครับบ่ดื้อบ่ซนเด้อมันย่านบ่าวตึ๋งครับบ่าวตึ๋งแทงเข็มให้มันเมื่อวานสองเข็มครับ จังว่าบ่อยากฉีดยาให้ครับ สิตื่นบ่าวตึ๋งจักหน่อยครับ กระบาลงามครับเป็นงัวเฮ็ดเขามาแล้วครับตัวนี้ครับ เกรดงัวฟาร์มเด้อครับสิบเจ็ดห้าร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คุณพ่อคุณแม่สิรับกะโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ หน้าตางามดีครับลำโตยาวดี เออมุดอยู่ในซองหันละบ่ต้องออกมาดอก มุดอยู่ในซองหันละ สิบเจ็ดห้าร้อยครับ บางหันลูกเพศผู้ แยกขายเรียบร้อย เหลือแม่สิบเจ็ดห้าร้อยอ้าวคุณพ่อคุณแม่สิรับกระโทรมาครับ ซื้อไปอีกบ่โดนได้ผสมเลยครับเพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียวเด้องัวตัวนี้ครับ อนาคตให้ลูกได้อีกหลายโตครับ ถือว่างามครับแม่บอกตัวนี้ครับถือว่างามครับสายเลือดดีนะครับ นี่ถ้าสายเลือดบ่ดีเข้าเจ้าสิบ่เฮ็ดเขาเด้อพี่น้อง แสดงว่าสายเลือดดีเติบครับจังว่าเพิ่นเฮ็ดเขาไว้ครับ พี่ กระบาดงามดีครับกระบาดงามดีสิบเจ็ดห้าร้อย เพศสีดำนะครับเพศสีดำพ่วงหางดำ หน้าตางามล่ำโตยาว เบิ่งครับสิเข้าถ่ายให้เบิ่ง พี่ เพจดำๆครับเพจดำๆเพจดำๆบั้นท้ายงามดี บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับสิบเจ็ดห้าร้อย แม่บอกเด้อคุณแม่เฮ็ดแม่บอกครับ นาเลี้ยงนาเลี้ยง นมกำลังยุบกำลังเข้าทีครับนมครับกำลังเข้าที เพราะว่าแยกลูกออกไป สิพอสองอาทิตย์แล้วกำลังเข้าทีนม หน้าตางามดีครับสิบเจ็ดห้าร้อยอ้าวไผสิรับโทรมาครับเหมาะสำหรับเห็นแม่บอกครับ สายเลือดดีแน่นอนครับตัวนี้ครับแนะนำเด้อเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้ครับ เลี้ยงอีกบ่โดนครับขึ้นแท้ได้ผสมแท้ จังน้อยกระท้องโอ้สิบเจ็ดห้าร้อย สุดยอดครับ เสาร์นี้มีมาฝากหนึ่งตัวครับคุณแม่คุณพ่อครับมักโทรมาเด้อบ่ผิดหวังครับสิบเจ็ดห้าร้อย ฉีดยาคาพยาบำรุงให้เรียบร้อยเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อย งัวดีบ่มีปัญหา อ้าว เปลี่ยนเข้าให้ไหมย่ามเอาไปส่งกะ เปลี่ยนเสียกให้ไหมสีแดงจึงครึ่งเสียกใหม่ๆเลยครับ ผู้ละหาว่าไปเลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม